ตอชอลมดี
ชอเชอ
จอตาจะหูกัน
ยอหญิง
จอยิงหอชา
ดอชฎา
จอชะดังจึงพัน
ตอปักตัก
จอบาดักคนหัน
ถอฐาน
จอทันข้าวเรา
ทอนางมณโฑ
อะไรลูก
ทอนางมณโฑ
โอนาอาว
ทอนางมณโฑหน้าขาว
อาว
ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า
เจ้าคุณข้าวมือเยี่ยม
นอเนน นอเนนเลยลูก
ชีวัน ชีวัน
อันนี้เอาไม้พ่อไม่รู้
ชีชีวัน ปลา
อ๋อ
ชีวันตะปลา
เดินสะดุดอะสิ
นอเนนเลยลูก
นอนในไรลูก
โนโน โนเนไม่มอง
ดอเด็ก
โนเด็กตั้งไม่มอง ตะปลา
ตอเต่า
ตะปลา
ตอเต่า
นี่ปลาตัวใหญ่
วาย พอจับปลาตัวใหญ่ไว้ก่อน
ปลา
ไหนลูก ตตอเต่าอะไร
เราจะลังตรง
ถอถุง
เราถูกไม่คน
ทอทหาร
เราเราทานอดทน
ทอธง
เราทองคนนิยม
นอหนู
ไป
บอใบไม้
เราไปไว้ทับทอง
ปอปลา ปอปลา
บอปาจาก
ผอพึ่ง
มันเลน
จื้อไปไอ
ฝอฝา
โอ้ใจของไทย
พอพาน
เพราะๆลูก
เอาไอ้ละจัง
ฟอฟัน
เอาไอ้ละจัง
พอสำเภา
เอาไอ้
เอาลูก
มอม้า
มาม้า
มอม้า